สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น 99 นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เหรียญ เป็นโทเค็นนะครับโทเค็นของบริษัทน่าจะเป็นบริษัทของ RS นะครับ เขากำลังจะออกโทเค็น ในวันที่ 11 มกรานะครับ ก็คือใครที่ลงทะเบียนวันนี้นะครับก็สามารถรับโทเค็นของค่าย RS ได้นะครับฟรี 100 เหรียญนะครับ100 โทเค็นเนี่ยถ้าเราดูเหมือนมันไม่มีมูลค่านะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามูลค่าของ1โทเค็น จะมีมูลค่ากี่บาทนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นคำ ชวนให้ลงทุนนะครับแต่เป็นการที่เราได้ฟรีนะครับได้ฟรีเพียงแค่เรา ลงทะเบียนตามหน้าเว็บนี่นะครับก็จะมีหน้าเว็บแล้วก็ จะพาเข้าไปที่เป็นการสมัครนะครับขอแนะนำนะครับต้องใช้เบอร์โทร ที่เราใช้ประจำและ ให้จดรหัสผ่านไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าโทเค็นนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา ในวันข้างหน้า จากเหรียญหนึ่งอาจจะ1 บาทแล้วต่อไปในวันข้างหน้าเป็น2 บาท5 บาท10 บาท100 บาท บางเหรียญมีถึง 100,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ก็ลองคิดดูว่าโอกาสดีๆอย่างนี้ ไม่มีมาบ่อยนะครับก็สามารถ ใครที่อยากจะได้โทเค็นนะครับก็ กดใต้ลิงก์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ ทางผมก็มีมาแนะนำให้นะครับประมาณนี้ครับเพราะว่าผมก็สมัครไว้แล้วนะครับผมสมัครไว้แล้วแล้วก็ มันจะมีลิงก์ของ Binance อีกนะครับก็คือ เงินตัวนี้จะโอนเข้า Binance นะครับก็คือเป็นเหมือนกระดานเทรด แต่เป็นของคนไทยนะครับ Binance นี่เป็นของคนไทยแล้วก็สามารถที่จะ เราสามารถที่จะซื้อเหรียญคริปโตเหรียญ BTC เหรียญ Dogecoin เหรียญอะไรที่เกี่ยวกับโลกเหรียญอินเทอร์เน็ตนะครับที่ใคร ยังไม่ค่อยเข้าใจมันนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปสมัครได้ใต้ลิงก์เช่นกันครับก็สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ1จำรหัสผ่านให้ได้นะครับใช้รหัสผ่านที่จะล็อกเข้ากับกระเป๋า Bitkub นะครับจะต้องเป็นรหัสเดียวกันกับตัวนี้นะครับจะได้ไม่ต้องงงหลายรหัสเพราะ เมื่อเขา จำหน่ายโทเค็นแล้วนะครับก็จะมาเข้าที่กระดานของ Bitkub นะครับประมาณวันที่1 มกรานะครับใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับรีบสมัครนะครับ อย่ารอนะครับเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้ย้ำเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่าย แต่อยากให้ เก็บกันไว้ครับเพื่อมันจะมีมูลค่าที่หลังนะครับ ก็อย่างรายได้น้อยอย่างเราเงี้ยถ้ามันมีมูลค่าขึ้นมานะครับ มันสามารถพลิกชีวิตเราได้เช่นกันนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพชรหัวเด่น 99 ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ